ครับนี่คือท่ามหาราชนะครับ เป็นวิวติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มันมีเรือนะครับนี่ครับเรือ แล้วก็เรือใหญ่เรือเล็กนะครับ มากันได้นะครับท่ามหาราชนะครับ เป็นห้างติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้ามฝั่งไปก็วังหลังนะครับศิริราชนะครับ เนี่ยครับ มีร้านกาแฟนะครับ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งชั้นบนและก็ชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆกันนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันนะครับ เราจะมีวิวเรือให้ดูกันนะครับ แล้วก็มีจุดให้นั่งพักผ่อนนะครับ ท่ามหาราชนะครับ เนี่ยครับ อะไรนะครับ ไม่อยู่ ไม่ใช่ฤดูทำนายังไม่มีราดไม่มีคลาด หาไม่เจอ <laughs> เนี่ยครับ นี่ก็มีร้านค้านะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ <laughs> ไม่ได้แล้ว ท่ามหาราชนะครับ